สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการทำโรงเรือนนะครับ เริ่มต้นด้วยเราจะทำรางน้ำก่อนนะฮะ อันนี้เป็นรางน้ำ อีแวป นะครับ เราก็จะใช้แผ่นสังกะสีที่พับมาแล้ว ประกอบขึ้นรูปนะครับ เพื่อที่จะทำมาเป็นอ่างน้ำสำหรับลดแผ่น cooling plate นะครับ อันนี้ก็คือการทำรางนะฮะ ฝาบนนะครับ เราก็จะทำรางสำหรับที่จะปล่อยให้น้ำมันฉีดลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นโครงรูปร่างแล้ว เดี๋ยวต้องยาแนวนะครับ อันนี้เป็นรางรับน้ำด้านล่างนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องยาแนวทาน้ำยาวัสดุกันซึมนะฮะ ไม่ให้มันเกิดการรั่วซึมนะครับ เมื่อเราทำได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนเอาแผ่น cooling plate ที่เราตัดไว้แล้วนี่เข้ามาใส่นะครับ อันนี้พอเราใส่แผ่น cooling plate แล้วเราก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ ดูว่ามันมีจุดไหนที่น้ำมันหยดรั่วซึมหรือเปล่า มีจุดไหนที่น้ำมันออกมามากเกินไป จนเลยรางเลยแผ่นหรือเปล่านะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการแก้ไขปรับแต่งนะครับ แผ่นเนี่ยต้องให้มันเสมอกันนะครับสำหรับโรงเรือนของเราเนี่ยขนาดของแผ่น อีแวป เนี่ยจะมีหลายขนาดนะครับ มีขนาดที่เป็นรูใหญ่นะครับ รูเล็กนะครับ รูกลาง อันนี้จะขึ้นอยู่กับปริมาณลมที่พัดผ่าน แต่ละโรงเรือนก็จะเลือกใช้ขนาดของรูไม่เหมือนกันนะครับ บางทีถ้าเราเลือกผิดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้โรงเรือนของเราไม่เย็นนะฮะ อันนี้เราก็ต้องต้องมีการคำนวณแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์ด้วยว่าสำหรับอากาศบ้านเราที่มีทั้งสามฤดูหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อน โรงเรือนของเราขนาดยาว สามสิบ เมตร ขยักขนาดยาว หกสิบ เมตร มันจะต้องใช้แผ่นรูแบบไหนนะครับสำหรับในส่วนนี้เรารางน้ำที่เราทำเนี่ยจะเป็นแผ่นเหล็ก Hot Dip Galvanized นะครับ เราจะไม่ได้ใช้รางพลาสติกนะฮะ เนื่องจากว่ารางพลาสติกแล้วมันจะแคบและเล็กนะฮะ ทำให้น้ำมันหยดครับ จะรั่วซึมออกมาด้านนอก ซึ่งตัวแผ่น อีแวป เองเนี่ยสำหรับโรงเรือนก็จะมีน้ำหยดอยู่แล้ว หากว่าเราใช้เป็นพลาสติกมันก็จะยิ่งเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนของน้ำที่มันกระชอกออกมานะครับ สังเกตดูก้มดูเนี่ยเราจะมีช่องว่างเห็นไหมฮะ เราทำไว้สำหรับรับน้ำนะครับเราออกแบบมาแล้วว่ามันช่องประมาณขนาดนี้นะฮะ ต้องเลยมาสัก สองสาม นิ้ว เพื่อที่จะสามารถเป็นช่องว่างให้น้ำมันไหลกลับลงไปได้ในกรณีที่มันหยดนะครับ ครับอันนี้เราก็จะ ดูความชุ่มของแผ่นนะครับ มันก็ต้องมีการปรับมันนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเขาลดได้ทั่วแผ่นนะครับ หากตรงบริเวณไหนที่มีน้ำไหลมากเกินไป เราก็อาจจะต้องหรี่นะครับ อันนี้เป็นการ balance น้ำของแผ่นอีแวปนะครับ เอ่อเราจะต้องให้มันมีคุณสมบัติเปียกๆแห้งๆนะครับ สังเกตดูว่าบางจุดจะ ไม่มีน้ำนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะ มันจะเขาจะทำการแลกเปลี่ยนความร้อนเพราะก้อนเขาหนา สิบห้า เซนเนี่ยความหนาของเขาถึงแม้ว่าพื้นผิวยังแห้งเนี่ยแต่ข้างในยังชุ่มน้ำอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็น น้ำนะฮะที่บอกว่าจะใช้รูเล็กหรือรูใหญ่ มันดูที่ตรงนี้แหละครับ มันหลายอย่างฮะเวลาจะกำหนดน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมุง นะครับ เพื่อที่จะให้แมลงเข้านะครับ เอาตะข่ายมามุง เพื่อที่จะให้ลมเข้าได้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนกอไก่ปลูกกัญชากันชงนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะสอบถามเรื่องแผ่น อีแวป การติดตั้งก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ขอบพระคุณครับ